คำถามสุดฮิต ออกรถศูนย์บาทได้จริงไหม สวัสดีค่ะ เซลโอลิฟโตโยต้าตลาดไทนะคะ วันนี้ลิฟจะพาเพื่อนๆมาดู New Yaris Sport นะคะ ลืมแล้วอ่ะ เอามาลืมแล้วอ่ะ เอามา สวัสดีค่ะ เซลโอลิฟโตโยต้าตลาดไทเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู Yaris Sport คันนี้เลยค่ะตัวเล็กสเปคแรงค่ะ New Yaris คันนี้นะคะ มีการปรับโครงหน้าใหม่ เดี๋ยวจะพากันไปดูนะคะว่าเขาปรับเปลี่ยนตรงไหนกันบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ ตรงกระจังหน้าจะเปลี่ยนเป็นสีดำเงานะคะ แบบเงา ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นดำด้านๆนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นลายรังผึ้งตรงขอบไฟตัดหมอก ถ้าตัวเก่าก็จะไม่มีตรงในส่วนนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าใช้แคมเปญพนักงานประจำอายุงาน สอง ปี เงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ลูกค้าใช้เงินวันรับรถแค่ศูนย์บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะโตโยต้าป้ายแดง สามารถปรึกษาลิฟต์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หก นะคะ เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ